เป็นอยู่ที่
อยากไปเป็นผู้โชคดี
มาเนาะจังหวะนี้ยังไงเนาะ น่าเดียวกับน้องเต้เต้เนาะโอ้ยคอมคอมซาคอมซา คอมเวียดนามคอมเวียดนาม มาแม่หมอเต้มานั่งอยู่นี่ที่เต้เขาจังได้ยินเสียง โอ้โหฐานะ อากอย ซื้อปืนก่อนละกัน โอ้โหเงินในคอมที่ขอฝากนะ มาเมมาเม จังหวะนี้ยังไงเนาะเอาซอยเอาซอย เบิ่งฝั่งหมอเต้เต้เออหมอเต้เต้ดีเกินเนาะ มาดิครับมาดิครับ โอ้ย คอมสาอะไร แป๊บแป๊บ มาแม่ โอ้ย เมาซ่าแล้วเมาซ่าแล้ว โอ้อัตโต ว้ายอัตโต ยิ่งยิ่งเลยมันบ่ออกเสียงเว้ย ยิ่งไวโพด โอ้ไอ้วอลเมตร ออกบ่ได้ โอ้ยเอ้ยอัตโตอัตโตปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน ใจเย็นใจเย็น หัวอย่าจอตีปั๊มยาก่อน โอ้น้องเต้เต้เดี๋ยวยังสิ ตายโลดตายโลดได้ได้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ โอ้ลินยังสีมอเต มามา มาดิครับ โอ้เอาเอาเมาซ่า เมาซ่าแล้ว อุ้ย โอ้ยบัง มาดิครับสเต็ปรอ โน้ยวอโน้ยวอ อุ้ยเย้เย้เย้ไฮไลท์เลย ไฮไลท์อัตโต มาน้องเตเต้ไฮไลท์อัตโต เออ เอส เค เอส ซะ เออบ่พ่อลูกซองลูกซองเออดีเสือคือเก่าดีเสือคือเก่า บอกว่าขอชื่อดีเสือแหละ ตาที่สองก็ตาที่หนึ่งก็ลินดีเสือแบบอายุโอเค เราเราก็ต้องมีการเรียนแบบอายุอมคอย สวัสดีครับ มาอยู่ไกลๆแน่โอ้อัตโต โอ้อัตโต โอ้หลากบ่ขึ้นหัวเลย เป็นอิหยังวะ <laughs> ก็สิแฮ มาดิมาดิ แอกบอฮะ แอกบอ
First blood.
แอกแอกแอก แอกแอกแอก แอกแอกออกแอกสมาร์ทด็อก ลูกซอง เอส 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 เค เอส หรอ เออลูกซองมา มาดิครับ โอ้ยยิงไว้หลายจนบ่มีเสียง โอ้ยคอมกะซ่า คอมซ่า มาตีแหละอยู่ลุมนี่ เมาซ่าเมาซ่า ลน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  มาดิครับมาดิครับ ไอดี โอ้มอสเจลินแอบ แจ้กระโตรุดฮะ มาดิครับมาดิครับ ว้าย ว้ายเมาซะ โอ้อัตโต หัวสบอ เออเขาหัวอีดีเว้ย มันนางกลางไอ้บอกไอ้วอมันแหละ โอ้เตอัตโต อย่าเฝ้าปั๊มยาก่อน อัตโต ก็เหลือครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย ตุ๊ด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 เปิงออกมาได้ ราชาโบราชาโบโอ้มันคือมาตึงกันวะ <laughs> โอ้ยเมาซ่าแล้ว มาเลยครับ โนไอบอกอะไรโนไอบอกอะไร บ่โนดอก กูเตะคักไง โออัตโต อ้ายเสียชีวิต มาได้ได้ เออมาลู มีลูกซองบ่ เออมีมีไอวอบ่ เออเอามามา ว้าย เอส เค เอส แต่ว่า อ้าวใช่ว่า เอส เค เอส เออไม่ลูกซองกับลูกซอง เอาลูกซองมา โอ้ยโลดเว้ยกดยังกับบ่ถือ อยู่ไสล่ะนี่นี่นี่ กำลังเรียนไปโอ้ยจะเป็นเรียนมายังอยู่นี่ นี่นี่นี่ ทางหลังหลัง มาดิครับ เอาลูกลูกซองก็รักษากระสุนนะ เอาลูกซองก็รักษากระสุนมาให้ ปอบมึงเอ้ย บักกะเหี้ยยังยางไว้อยู่ อืมเขาหัว หัวเม็ดหนึ่งหัวเม็ดหนึ่ง
สองเป็นบ่ตาย
เอาขวากลางไอ้บอก่อนเด้ ไอ้ไว้ไอ้ไว้ไอ้ไว้ปั๊มยาไว้ไว้ เดือดเลือดเท่าไรเด้ โอ้กระเจ็บนักอยู่ไหน อ้าว เอ็ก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 อาร์สวัสดอก <laughs> ตายแล้วหรือตายแล้วหรือมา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  ไหนเบิดนะ มาดีมาดี เอ้าผู้ใดโทรมา ก็มีคนโทรมา มาดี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  เอ เค เอส หาจอร้อน มาที่เดียว โอ้ยมีคนโทรมาเออมามาแล้ว โอ้ยโทรมาอีกแล้วบ่ฟ้าว มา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  อู้อัตเตอร์อัตเตอร์เน้นๆเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมาซ่าอะไร ใส่วะ ว้ายเฮ็ดอีสังฮะ เอาเอาไปนอน เอาข่อยไอ้วอท่านเด้ โอ้ยอยู่ไสวะโอ้ ปั๊มยาก่อนละกัน มาดิครับ
First blood.
แอกเลยแอกเลย โอ้ยจะชี้หัวเขาหัวว่าตายไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ ข่อยกลางไอ้โวท่านดิมันกับเขาว่าบ่ตาย จีจีหัวเขาไกดู โอ้หรือสื่อเข้มฉีดยาวะนี่ อืม บ่ซื้อแล้วเข็มฉีดยาสมเพศ เออซื้อก็ไว้ก็ดีได้โอ้บ่ดอก ปืนยังล่ะ อืมนะ แกะมืออีกเหรอ โอ้ยโอ้ยเมาซ่าแล้วโอ้เย็ดเย็ดเย็ดโอ้โอ้ โอ้สเต็ปดอนยิง เอ้ยกระเจี๊ยบอยู่นี่แหละ เหลือเหลือสอง เห็นเหรอ มันเข่าร้อยเก้าแปด เอส เค เอส มันตักเป็นสไตล์สไตล์ท่าแขก ถามไหม แน่หมด นั่นแน่โอ้ย อาโต ไปใส่สายสากซื้อ โอ้ โอ้ โอ้
ว่าผมว่าเขาเลย
<laughs> โอ้ย อือ แป๊บนึงแป๊บนึง แอคอีสังยืนแอคอีสัง ว้าวเมาซ่าเมาซ่า
เอาเอานอนจ้ะ
<laughs> เฮ็ดยังไงเฮ็ดยังไงอ้าวอ้าวบ่ยิงก็ เอาเอาพิษปืน หัวแตกได้ยาจูบ อืม เอส เค เอส อีกบ่ เอส เค เอส อีกบ่ เออมาเลยมาเลยก็มาดิครับมาดิครับถ้าข่อยถอดสายสารนี่ข่อยสิเอาแท้อันนี้ ออนให้ก่อนละกันออนให้ก่อนละกัน เกี่ยวอีสัน ก็สวยเร่งแต่ว่าผู้ใดสิ ปิดเมื่อสโคปปิดเมื่อสโคปก็ได้สิเป็นหยัง เวลาเปิดสโคปมันสิบ่ล็อกโต มาตีมาตีมาตี เฮ็ดอีสังอยู่พุ่น มาดิครับลูกซองก็ได้นะ เออมามามา ไม่เกรียนนะไม่เกรียนนะ มาดิครับ อุ้ย เอ้า โอ้นึกว่าอยู่ข้างหน้าเออบ่เห็นบ่เห็น อ่าอ้อมให้ปืนยังวันนี้ บ่เห็นซื่อ บ่เห็นซื่อๆเมื่อกี้นี่ บ่เห็นบ่เห็น ห่วยดินระเบิดเศร้าโลดเศร้าโลด
แอน
อ๋อ ไปก่อนละกันไปก่อนละกัน ช่องแต่ว่า มาดิครับมาดิครับ บ่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นคลิปนี้ เพราะว่าตัดบ่เป็น อ้าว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  อืม ไอ้วอพันเมตร เอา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  เฮ็ดอีจังวะ ข่อยหมายถึงข่อยน่ะเฮ็ดจะแม่นเฮ็ดอีจัง อืมปิดเสียงเกมก่อน อืมปั๊มยาเหลือเหลือเท่าไรเด้
ออกมาอีกแล้ว
โอ้บ่ซื้อหมวก จบแล้วบ่ซื้อหมวก นัดเดียวจอดเด้อ บ่ซื้อหมวกนัดเดียว
เอาหัว
เย็ดเย็ดเย็ด เย็ดเอาเอาเอาไปกดเนาะ กดผิดกดผิด อ่อนให้ก่อนละกัน โอ้ย ไอ้วอพันเมตรอีกแล้ว
ไอ้วออยู่ข้าง ไอ้วอ
<laughs>
เดียวอยู่
มาดิครับ ไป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  เอ้า เขาว่าบ่แตก แดงเถือก Motherfucker and the Furious ใส่
เดี๋ยวเนี้ยเก่า
เห็นเหรอโอ้ย หมวกรุดเลย หมวกรุดหรือกอรุด เมื่อกี้เขาหัวหรือเขาโต หมวกรุด โอ้บ่ตายเฉยเนาะ
หัว
หัวจะเย็นที่แหละ
จักกอง
เหลือสอง มาเอานี่ปั๊มยาก็ที่อ้าวเอาไปโหลดเอาไปโหลดอ่ะ มาดิครับ จะเป็นสาเลือดเลือลาย โอ้ย ออกคู่เห็นยังวะ โอ้อัตโต
หัว โอ้เขาหัวเด็กมันขึ้นแดงไว้มันเกิดขึ้นเรื่องข้างหลัง
เดี๋ยวเหรอเออเออมานางนี้ยังวะ
เออ
เออ อืม มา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 
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
<laughs> โอ้ คุณหมอครับ มีคนไปเหี่ยว ไปเบิ่งมาลองลิ้นโทรศัพท์น้องเต้เต้กัน โอ้ ปุ่มแหงไหม โอ้ ปีหนึ่งไอ้บอออกอันหนึ่ง เห็นครับ เห็นสองนิ้ว อืมบ่มีเวียไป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 ถ่ายเพื่อนก่อน มาน้องเจเต้เอาเอาตกขั้นไดขึ้นมาขึ้นมามาดีครับมาดีครับจากเริ่มโถมเฮ้ยโถมอีสั่งคนเดียวนึงมาดีครับ
บ่ถนัดได้นะ
เออข้อยก็นั่งคือกันแต่ว่าเขาบ่ได้นั่งบ่
เออ
โอ้อาโต้
อ่ะเขาหัวเขาหัวเม็ดหนึ่ง
เห็นเหรอ
เออ
ทำไมหมวกไม่ลดเลย
แบบคอยหันเดเขาโต้เน้นๆก็ยังบ่ลดบ่ก็บ่ลดอีก
จะเข่าตีนที่หันนี่ไปใส่อีกแก
แบบนึงเอาไอ้วอออก
อ่ะอ่ะโอเค
หรือใส่ซุป
ว้ายว้ายว้าย
เอ้ยลินมิซูกูเลย
โอ้ไม่ไม่มีซูปนะแอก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 อาร์สมาร์ทด็อกเออกดไลค์ให้กันแอกอาร์สมาร์ทด็อกมาเบิ่งน้องเต้เต้ก่อนนอกจากวันนี้
ชอบทุกคนลินเอาเข็มฉีดยามาแบบนึงจนมันไม่ฉีดยา
บอบอบอเอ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 าก็เอาเออออนให้เด็กก่อนละกันมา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 โอ้ไอโวพันเมตรมาดิครับโอ้แต่จะแอคตักไอโวและเจอของแขกกับหัวรุดนะระวัง
เฮ้ยบ่บ่ อย่าฝ่าอีกแล้วจ้ะ
<laughs> อย่าฝ่ายิง
มันขันเหือดก่อนขันเหือด
โอ้ยมาแม่มาเบิ้งยิงเลยได้มาสากหอกสากเพื่อนอยู่นี่
อืม เอาระยะเจ็บเกือบเขาหัว
บ่เข้าหรอกจานบ่มีวันโอ้ยิงสองนัดกดสองนัดไม่เพี้ยวเลย
โอ้มันออกเองขอยไปกดตัวนี้ขอยสิกดกันไอ้บอลกดมาสีกด
โอ้
เอาแลนแลนมาเบิ่งกันเลย
ย มาตีเลย ว้ายตากไฟตากอัดโตหัวบ่วะเมื่อกี้เนี่ยขึ้นมาเบิ่งเมื่อกี้หัวบ่วะบ่จักกัน
แป๊บนึง
ปั๊มยาปั๊มยาอ้ายปั๊มยาปั๊มยาบ่ได้ซื้อเกาะเป็นหยังคือบ่ซื้อเกาะฮะ
เงินบ่พอ
โอ้ยสิ X X R Smart Dog วะฮะ X R Smart Dog ไปดิครับอืมก็หกสี่
เดี๋ยวนอนก่อน
<laughs> X R Smart Dog เอ็กอาร์ Smart เหรอก็มาดิครับ เอาไปถิ่มยาแหงในวันนี้ ได้เบิร์ดนะ ได้ลินลินปืนยังก็ลินนะ อืมลินปืนยังก็ลินนะ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ วู้ฮู้ฮู้ยาฮู มาดิครับ มาตีมาตีมาไวๆตี เฮ็ดอีสังฮะ หมายถึงข่อยเนี่ยเฮ็ดอีสังฮะมาดิครับ เอาเอาเมาซ่าละ เว้ย แอกแอกแอก แอกอาร์สมาร์ทเหรอห่วยห่วยห่วย ผู้สาวสิให้ปั๊มยาได้หั่น แอกอาร์สมาร์ทด็อกอยู่บ่เนี่ย อยู่แล้วอ้าวดีเสือเด้อสิบ่ให้หมวกแหกจ้ะ แอกอาร์สมาร์ทด็อกโอ้อาร์โตไม่เฟี้ยวเลย บุปรับบุปรับ โดนอัดตัวใครจะปั๊มยาครับ บุปรับบุเรือสิ แอกอาร์สมาร์ทด็อกจูรู เอาเข็มฉีดยานี่ขอยันขอยันจะตายมาเอาเข็มฉีดยานี่อย่ายิงนะ ยิงถือว่าเหลี่ยมนะยิงถือว่าเหลี่ยมนะ เอ็กอาร์สมาร์ทด็อก มาดีครับ ต้องให้ลินที่เสิร์ชแล้วนะ เอ็กอาร์สมาร์ทด็อก โอ้ขาวโตเน้นเน้นไม่เฟี้ยวเลย อืม ตกปั๊ม เอาเอาออกวงออกวงเมาซ่าแล้ว โอ้ยอยากอ่อนไห้เว้ย โอ้เสียชีวิต โอ้เข็มฉีดยามามามาอ่อนให้ซื่อๆตานี่บ่อยากเอาแท้นะ ถ้าซ้ำก็ซ้ำแต่โดนละ ลูกซองตะบาดหรือยังไง ปืนยังโอ้ยเขาว่าจะต้องลูกซอง อ่อนแน่ๆโอ้มีการบอกอ่อน เออบ่บ่
ได้ขอได้ได้
อืมอืมสิว่าอ่อนให้นอกอ่อนให้แน่โอ้เป็นไปไม่ได้นะคะโอ้ทุกคนดูสิอืมถอดสายสาก่อนเอาแท้ อ่อนให้ก่อนอืมถอดสายสา แอกอาสมาร์ทด็อกโออัตโต อะไรคะก็อัตโตโอ้ก็รุดเลย
เขาก็เต็มเต็ม
เขาคอเต็มๆมันกับว่าเขาหัว แอกอาสมาร์ทด็อก
ตั้ง
โอ้เย้เย้ไทยไลท์เลย <laughs> เฮ้ยเอาแถก่อนละกัน เอาแถก่อน อยู่ไหนเอ่ยโอ้ แอคอาร์สมาร์ทด็อก แอคอาร์สมาร์ทด็อก เฮ้ย เฮ้ย
เอ้าเขาว่า
โอ้ยเย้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 เกือบแตกเกือบแตกโอ้โอ้จริงจังโพดจริงจังโพดอีแล้วก็จริงจังโพดแต่เหลือสี่สิบปลายเมื่อกี้ โอ้เกินกูสิออกยังไงปะกันนี่ แอคอาร์สมาร์ทด็อกเย้า โอ้แม่งเอ้ยเถะมันคักคักนี่ เตเตเอาเถะนะอุ้ยเย้เย้เย้ยายาบ่มีบ่มี
เอ้ยจากยังจับหอย
อีสั่งสามตาหายข่อยก็ปล่อยเจ้า ฮึ
เจ้า
คุณอย่ามาเหลี่ยมนะ แอคอาร์สมาร์ทด็อกเขาหัวสองเมตรโอ้ยบักไอ้บ่เอาออกก็โลดบ่เออเหลี่ยมเหลี่ยมเออจังสิแลจังสิแลเหลี่ยม เหลี่ยมจังสิแลโอ้บ่ไอ้บ่ออก เออเตะถือไว้ ของที่เอาออกตอนกูตายโอ้บ่ออกเตะโลดเออเหลี่ยมเหลี่ยม เกี่ยวเกี่ยวเหลี่ยมจังไงยิงหัวข่อยก็ร้ายกว่า นี่ข่อยยิงหัวเจ้าหกยิงหัวข่อยสามหนึ่ง พุ่นสามตาหันจะเหลี่ยมข่อยเบิด ยิงหัวหกบัวกูจักคือกันบ่มั่นใจ แลหันแลเหลี่ยม โอ้เหลี่ยมตาหนึ่งนะ คุณหมอครับมีคนเหลี่ยมนะ
มามา ไปอยู่แล้ว
มาดิครับ ว้ายเบิงพิษไปเบิงน้องเตเต้ เบิงเฮ็ดสร้าง อ้าว เอา
บอเน็ตสามโล
เอา เอา เอาตายแล้วเหรอ เอา
เอาเน็ตสามโล
เอาตายแล้วเหรอ เอาตายตอนไหนวะ โอ้อ้างอ้างคุณบอกอ่ะมีคนอ้างนะ
เน็ตสามโล
โอ้ไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้นี่ยังเหลนมา โอ้เหลนมากำลังจะช้านะเจอเจอโอ้อะไรวะโอ้ อืมก็
ไปบนไปเยี่ยมมันสองด่าน
<laughs> โอ้ก็ชนะแล้วอะครับอืมยังไงยังไง นะครับว เออสั่งมาอีกแม่แกไม่สั่งอีกเหรอ เออคุณบอกนะมีคนอ้างนะเออเนี่ยสามร้อยก็กับบริปิ้ง โอ้ก็ชนะอีกแล้วจะยิงหัวจากโตเต เต ยิง ฮะ ขี้เบอร์ขอยิงหัวจะเจ็ดจะเดี๋ยวมาเบิง เบิงโลดว่าเตมันเป็นอาร์โตเวิร์ดบอหันเอามาเบิงนะ มาดูกันนะครับ โอ้กาเกินอ่ะยิงหัวสองเอา เออ ดูครับดูครับยิงหัวสองขอยิงหัวเจ็ดได้ถ้าเต
สร้างสร้าง
ไม่ช่างหัวเกียว
สร้างเอาบันนี้ตัด
หัวเตียวหัวเตียว
เอาตัด
เออแพ้ก็คือแพ้ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน อืม เออ ก็ชนะครับอืมเดี๋ยว